สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้หน่อยมารีวิวสินค้าก่อนส่งออกนะคะ เป็นทองไทยแท้ 96.5 2 บาทค่ะกำไล สวยงามมากๆค่ะ รอบนี้มีมาแค่อันเดียว นอกนั้นเขาส่งไทยกัน ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาสะสมทอง ประทับตาก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ร้านเขียนตัวเลขนิดเดียว เนื้อที่ตั้งเยอะเนาะ งานบนก็มาแล้วจ้ะ บางทีก็จะเป็นชื่อร้าน บางทีก็จะเป็น 96.5 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็เป็นขีดๆมาก็มี แต่สินค้าทุกชิ้นของเราก็มีใบรับประกันนะคะ เดี๋ยวหน่อยจะชั่งให้ดูนะคะ 2 บาทค่ะ เดี๋ยวยังไงเจอกันที่วิดีโอหน้านะคะ บาย